มาค่ะ อืม
น้ำลายไหล
อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นอกจากทุกคนหมวยจะพามาเฮ็ดตำมะนาวยักษ์แซลมอนดองซีอิ๊วนะจ๊ะพอดีซื้อบักนาวยักษ์มากินกับเอ่อกับแจวแต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าพี่หมวยลองเอามาตำดูสั่นแซ่บคือบักฮุงเลยจ้ะมาจ้ะมาเบิ่งขั้นตอนวิธีทำกันจ้ะอันดับแรกเลยนะคะทุกคนดูมะนาวแบบนี้นะปอกเปลือกแล้วจะได้แบบนี้ จากนั้นเนาะจ้ะนี่ เอามาขูดจ้าใช้ที่ขูดมะละกอนะจ้ะ ขูดไปเลยจ้าปื๊ด กรอบมากทุกคนดูเสียงแบบ เสียงกรอบมาก เฮ็ดกินผู้เดียวนะจ๊ะน้องก็กินอีกคลิปหนึ่ง <laughs> ผู้ละคลิป นี่ มาค่ะห้องเบิ่งขั้นตอนวิธีทำกันจ้ะ ใส่พริกขั่วค่ะ ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายๆเด้อเด้อจ้ะเฮาใส่เฮามักซ้ำนี่เนาะเฮาก็ใส่ซ้ำนี่ จากนั้นเนาะค่ะ มะเขือเทศจ้า อืม มะเขือเทศนี่มักใส่หลายๆเลยเด้อจ้ะแต่ว่าปกติหมวยน่ะมักใส่มะเขือเทศราชินีเนาะค่ะแต่ว่ามันบ่มีเนาะจ้ะก็เลยใส่มะเขือเทศอันนี้ไปก่อนเนาะมื้อนี้ สองก่อนนะคะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ หนึ่งนะคะไม่ต้องเต็มมากเนาะจ้ะ เดี๋ยวสีเข้มถ้าบ่เข้มเราเติมได้ น้ำปลาค่ะ นิดนึงพอแล้วก็ ขาดไม่ได้จ้า ผงนัวเนาะจ้ะ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าหมวยอยากใส่ย่านมีคนถามว่าบ่ใส่ผงนัวบ่เนาะจ้ะ น้ำตาลค่ะ นิดนึง แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ไม่ได้เอาช้อนมาด้วยจ้ะทุกคนวันนี้ นี่ใส่ไปแค่นี้ วันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บเยอะเพราะว่าเราใส่น้ำตาลทรายด้วยเนาะจ้ะ ตำจ้า สีสัน สีสันแบบ ชิมรสชาติ อืม แซ่บจ้ะ จากนั้นเนาะค่ะ มันจะใส่อุ้ย เส้นมะนาวหวานยักษ์เนาะค่ะ <laughs> ลงไปเลยจ้า อืม นี่ ตำให้เข้ากันเนาะจ้ะ อืม สี แล้วก็จากนั้นนะคะ ใส่แซลมอนดองซีอิ๊วลงไปค่ะ ใส่ลงไปหมดเลย มาอีกรอบนึงเนาะค่ะไม่อันนี้ไม่ตำนะคะ ทุกคนคนเอา อีกรอบนึงค่ะอาจารย์ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกคนพร้อมเสิร์ฟจ้า มื้อนี้เนาะจ้ะทุกคนหมวยได้เมนูตำมะนาวยักษ์แซลมอนดองซีอิ๊วเนาะจ้ะตำบักนาวยักษ์หรือว่าบักนาวหวานเนาะจ้ะลูกใหญ่แบบแบบใหญ่แห้งจ้ะแบบนี้เด้อจ้ะหมวยเคยซื้อมากินแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาบอกว่าให้เอาลองทำส้มตำดูแซ่บเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยจัดให้เด้อจ้ะมื้อนี้ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าเดี๋ยว ขอโรยเม็ดกระถินก่อน อืมเพิ่มท็อปปิ้งเนาะจ้ะให้น่ากิน ลืมเอาส่วนมาสดแล้วเด้มื้อนี้บ่เป็นหยังเนาะจ้ะขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ สีแบบแดงๆเลยจ้ะส้มตำบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลง ฟังเสียงเขียดเนาะจ้ะ ผักก้านจองลวกอืมลืมเอาสอนมามีแต่ทัพพีอืมเส้นเพิ่นคล้ายๆบักฮุงด้วยจ้ะ แต่ว่าไม่กรอบเท่า แล้วก็จะมีกลิ่นมะนาวหอมๆอ่อนๆอยู่ แซ่บจ้ะได้การอยู่ผักขาเนาะจ้ะหรือว่าชะอมแซ่บมากอืม อืมรถไฟมา ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน รถไฟ เวลาของเพิ่นเนาะจ้ะ อืม แซ่บมาก อยากสดน้ำเด้บ่ได้เอาช้อนมาลืมอีหลีจ้ะ ชะอมลวก กินกับข้าวปุ้นเศร้าเข้ากันเข้ากันจ้ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเนาะ บ่มีมะระเด้อจ้ะมื้อนี้เผื่อมีคนถามหามะระเนาะ ไม่มี อืม แซ่บมาก โอ้ยเผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บ แซ่บมาก จักสิว่าจังไดเนาะจ้ะแซ่บอีหลี เผ็ด เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะตำมะนาวหวานยักษ์หรือว่ามะนาวยักษ์เนาะจ้ะ แซ่บแห้งจ้ะละกะ texture เพิ่นก็จะคล้ายคล้ายๆบักฮุ่งดิบเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นจะมีกลิ่นของบักนาวอยู่แล้วก็บ่บ่กรอบส่ำบักฮุ่งเนาะ ถ้าใครสนใจอันนี้หมวยสั่งมาจากแอปสุ่มเด้อจ้ะอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะเผื่อมีคนเข้ามาสอบถามหมวยเนาะจ้ะหมวยไม่ได้ขายเด้อจ้ะหมวยสั่งมาจากแอปส้ม แล้วก็มี เอฟ ซี มันขอมาว่าจัดส้มตำบักนาวยักษ์ให้เบิ่งแหน่ก็จัดให้แล้วเด้อจ้ะมื้อนี้ มาพร้อมกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงเนาะจ้ะ ค่ะคือเก่าเนาะค่ะหมวยกาขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ถ้าใครมาคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ